รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ GarminEdge520 นะครับ ที่ลูกค้าปุ่มกดเปลือยขาดนะครับ แล้วก็ ยางปิดชุดฝาหลังก็ขาดนะครับ ก็อันนี้ก็สร้างปุ่มกดขึ้นมาเอง แต่ว่าก็ไม่ดีเท่ากับ เปลี่ยนชุดฝาหลังใหม่นะครับ อันนี้ก็ GPS ทำงานเชื่อมต่อสายชาร์จ ก็ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็ กด ยกเลิกนะครับ อันนี้คือปุ่มเลื่อนลง เลื่อนขึ้น นะครับ ย้อนกลับ นะครับ GPS ทำงานนะครับ ก็ตรงนี้เร่งหน้าจอนะครับ ความสว่าง นี่นะฮะทำงานได้ตามปกติ ปุ่มย้อนกลับนะครับ ปุ่ม Start นะครับ ปุ่ม Lamp ทำงานได้ตามปกตินะครับ ปุ่ม Stop นะครับ ก็ทำงานได้ตามปกติ กด ยกเลิก การบันทึกนะครับ นี่นะฮะสั่งงานได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า GPS ก็ทำงานนะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ ก็ ทำงานได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะขึ้นสถานะการชาร์จปุ่มกด สมบูรณ์นะครับนี่นะฮะ คัดเกรดมานะครับ มี ที่ยางปิดจุดชาร์จนะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้าสวยงามนะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบเหมือนเดิมถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดก็คือจะไม่สามารถที่จะนำไปปั่นลุยฝนได้อีก ถึงแม้ดูเหมือนว่าจะซีลได้ดีนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของลูกค้านะครับ ก็ไม่แนะนำว่า ให้นำไปปั่นลุยฝน แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมปั่นได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ นี่นะฮะขอบคุณมากครับ